นะคะช่วงนี้ยุ่งๆงาน ไปช่วยทางวัด งานกฐินวันนี้จะทอดแล้วนะคะ 11 โมง ถ้าใครอยู่ในเขตโคราชอำเภอเมืองก็ มาร่วมกันได้นะคะทุกคนที่วัดหลวงปู่ จะทอด 11 โมงค่ะทุกคน ก่อนเพลเนาะ จะกินโอวัลตินก่อน แล้วก็จะออกไปเพราะว่า โรงทานเยอะมากทุกคน คืนก็ไปรำ ฉลององค์กฐิน กินโอวัลตินให้ กองกฐินพี่แฉล้มกับลูกๆนะทุกคน แล้วไม่ได้แจกซองใครนะ ทำเฉพาะกับลูกๆได้เท่าไหร่ 1,700 บาทแต่ว่าพี่ดำ ทำบุญอย่างอื่นด้วยทำ โรงทานด้วยทำ พระไก่ด้วยทอดพระไก่ด้วยถวายพระไก่ด้วย เอาซองมาไม่ได้แจกใครนะคะทุกคน ลูกก็ใส่ให้ อันนี้ ไม่ได้ใส่ชุดไทยนะคะทุกคนเพราะว่าพี่แรมจะรำไง รำแห่ มันจะไม่สะดวกเลย สามรอบนี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่า <laughs> รำกฐินเนาะ เดินถอยหลัง3 ก้าว แล้วก็จะไลฟ์แค่8 นาทีค่ะทุกคน พาไปดูบรรยากาศ เช้านี้ ก่อนจะไปทอดกฐิน ตอนนี้โรงทานก็มาแล้วแหละเขาโทรบอกแล้ว พี่แอมก็ทำโรงทานส้มตำผัดหมี่ก๋วยเตี๋ยว ร่วมกันกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เงินเนาะ อันนี้1,700 บาทนะคะทุกคน เฉพาะกับลูกๆนะพี่แรมไม่ได้แจกซองนะ ให้ดูบรรยากาศ เมื่อคืนก็ไปรำวงกลับเที่ยงคืน ฉลององค์กฐิน ต้องเอารองเท้าออกก่อน วันนี้วันอาทิตย์ใส่สีแดง ชุดก็ต้องเป็นสีแดง ถุงเท้าหรือเปล่า เมื่อคืนใส่สีม่วงแล้วก็ทุกคนไปดูในคลิปนะพี่แรมลงชุมชน ให้ดูบรรยากาศ ดูโยชิมันเก่า ทางจะออกทอดกฐิน ลูกๆเพื่อนลูกก็เอาลงทานไปแล้ว ก็จะให้เพื่อนถือแห่ค่ะพี่แรมไม่ถือหรอกพี่แรมจะรำวง ทุกคนดูบรรยากาศ เช้านี้ก่อนไปทอดกฐินเอาบุญมาฝากนะคะทุกคนพี่แรมลงคลิปแล้วไปดูได้ในคลิปนะ กินโอวัลตินก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวที่โรงทาน โรงทานเยอะมาก ช่วงนี้พี่แรมยุ่งๆนะคะทุกคนที่ว่า ช่วยสังคมของสัตว์ มีโอกาสทำก็ทำนะคะทุกคน ก็ตั้งแต่วันออกพรรษากวนข้าวทิพย์อะไรมาก็ ซื้อโอวัลตินไปกินข้าวที่นู่น โรงทานเยอะมาก เอาถุงไปใส่ขนมมาแจกรปภ.แจกในหมู่บ้าน เพราะว่าเราทำโรงทานนะโรงทานก็เอามาให้เราเราก็เอาของเขาให้ เยอะ ไปดูคลิปนะพี่แรมลงแล้วนะ พี่ลำวงนะ เมื่อคืนนี้งานฉลอง เขาเล่นเที่ยงคืนแต่พี่แรมกลับ5 ทุ่ม 5 ทุ่มเกือบครึ่งนะ นี่ไปก็เขาก็ลำนั่นแหละ พระฉันจังหันนั่นอาหารเช้า8 โมงแล้ว9 โมงเขาก็จะลำนั่นกัน ก็จะมีลำ ทางกลุ่ม ของอบต.เทศบาลอะไรเนี่ยเขาก็จะลำถวายกฐิน ให้พี่แรมไปลำเนี่ยไม่ลำหรอกพี่แรมจะลำแห่เฉย แกะไปแต่งตัว แต่งพระเอก ดูชุดนะคะทุกคนวันนี้ชุดแดง พาไปดู ก็นุ่งขาสั้นขายาวหน่อยนะคะ ถ้าเรารำกลางคืน ทุกคน ถ้ารำกลางคืนเราก็นุ่งกางเกงขาสั้นสีแดง ไม่ต้องใส่ขายาวอันนี้มันกลางวัน ไปที่วัดมันสั้นมันดูไม่น่ารักเลย มันดูไม่ดีอ่ะใส่สั้นๆ ต้องใส่ให้มันไปวัดต้องใส่ให้มันเรียบร้อยค่ะทุกคน มันไม่สวยก็ช่างมันเถอะต้องเอาเรียบร้อย เริ่มมา จิบโอนตินก่อนเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่วัด ใครอยู่โคราชอำเภอเมืองสามารถมาร่วมบุญได้นะ วันนี้ก็จะมีทอดหลายวัดอยู่ค่ะลองเช็คดูเนาะวัดโคราชอำเภอเมือง บางวัดก็เช้าบางวัดก็บ่ายบางวัดก็นั่นแต่พี่เล่มมีวัดสมอลายวัน ตรงข้ามกับโลตัสเก่าตรงโรงพยาบาลเทพอะค่ะ อันนั้นวันที่19วันนั้นพี่แรมก็ไปทำโรงทานกับเพื่อนๆ แต่ว่าวัดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเช็คตรงไหนรู้ไหมเช็คตรงโรงทานนะคะทุกคนโรงทานเพื่อนๆก็จะบอกว่า เนี่ยโรงทานมีตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นบางที่ก็ทอดเช้า บางที่ก็ทอดบ่ายเพราะว่าวัดที่โคราชอำเภอเมืองมันเยอะ เกิน20วัดนะคะอำเภอเมืองอะ ก็เราสะดวกตรงไหนก็ไปเนาะ ไม่ได้ไปรำไปแห่ก็ไปร่วม จุดต้นกฐินอะไรกับเขาอย่างเงี้ย ทำตามกำลังเราค่ะทุกคน อันนี้พี่แรมทำเฉพาะกับลูกๆนะเนี่ย 1,700 แล้วก็พี่แรมมีทำโรงทานแล้วก็มี ผ้าไก่อะค่ะ499หลายผืนอยู่ค่ะ ก็เงินที่ลูกๆให้นั่นแหละทุกคนร่วมกันไป อย่างละนิดละหน่อยเราทำตามกำลังเราทุกคน ไปแล้วนะครบเวลา8 นาทีแล้ว เดี๋ยวจะออกไปเลยค่ะทุกคน บรรยากาศ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวดูในคลิปนะทุกคนพี่แรมลงชุมชนแล้วบรรยากาศ วันนี้ครึมๆ ไม่ต้องแดดดอกเด้อคนลำ แต่ว่าก็เตรียม หมวกเตรียมอะไรไปค่ะทุกคน ไปแล้วนะบุญมาฝากค่ะทุกคน